สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตีแสกหน้านิวส์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะคะ ย้อนดูคำทำนายหมอปลาย เตือนคนเกิดเดือนกันยายน จับตาเร็วๆนี้ความจริงปรากฏ ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบหรือดร.ณวรชา ที่บอกเล่าเรื่องราวคำทำนายผ่านเสียงกระซิบจากท่านยม เปิดใจว่าวงการบันเทิงจะมีการสูญเสียจากกลุ่มคนที่เป็นโรคซึมเศร้าสำหรับคนที่ดวงตกแล้วให้อดทน เพราะหลังเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป จะค่อยๆดีขึ้น ล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบมาออกรายการแฉ EP ล่าสุด โดยได้เล่าย้อนคำทำนายเมื่อครั้งออกรายการต่างๆ ก่อนหน้านี้ได้พูดว่า ในปีนี้วงการบันเทิง จะมีการสูญเสียโดยมีคำใบ้เป็นชื่อผลไม้ และย้ำว่าภาพที่เห็นบ่อยนั่นก็คือ เป็นผู้หญิงผมยาว ชุดดำ แล้วก็มีปัญหาเยอะมาก ทั้งนี้หมอปลายไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร เพียงแต่ย้ำภาพที่เห็นบ่อยๆเท่านั้น นอกจากนี้หมอปลายยังเคยเตือนคน3เดือนเกิดที่ต้องระวัง ผู้ที่เกิดเดือนกันยายนให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ การเดินทางไกล หรือการเดินทางที่ต้องใช้เรือเป็นหลัก อยู่บนน้ำเป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆ หลีกเลี่ยงได้ อยากให้เลี่ยง ซึ่งข้อมูลตรงนี้ได้ถูกแชร์กันอย่างสนั่น เพราะตรงกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับนักแสดงสาวแตงโม นิดา ที่พลัดตกเรือบนแม่น้ำเจ้าพระยาและเสียชีวิต โดยแตงโมเป็นหนึ่งสาวที่เกิดในเดือนกันยายน ยิ่งทำให้หลายคนเชื่อและตอกย้ำในคำทำนายของหมอปลายถึงความแม่นยำเข้าไปอีก ล่าสุด หมอปลายได้เปิดใจในรายการแฉโดยมีการสอบถามจากพิธีกรว่าพูดถึงคำทำนายที่เคยเอ่ยชื่อผลไม้หรือคำทำนายที่บอกว่า ผู้ที่เกิดเดือนกันยายนต้องระวัง พูดออกมาอย่างนั้นเพราะเห็นแต่พยายามกลั่นกรอง ไม่ได้ชี้เจาะไปที่ใคร และพอมาเกิดเรื่องนี้ก็โหดมาก เพราะหลายคนนำมาจับรวมกัน ยังไงพี่โมไม่ปล่อยไว้แน่นอน โดนแน่ ไม่นานนี้หรอกค่ะ ยังไงก็โดนแน่ๆ จะเร็วไหม ความจริงจะถูกเปิดเผย เร็วค่ะ เร็วกว่าที่ทุกคนคิดไว้เยอะแน่ เดี๋ยวเขาทนไม่ได้ เขาก็ต้องสารภาพ เขาจะโดนพี่โมบีบ พี่เขาเสียใจมากๆ ได้รู้แน่นอน ความจริงจะต้องปรากฏ ได้รู้แน่นอน งานนี้แห่แชร์หมอปลาย ลั่นกลางรายการแตงโมไม่ปล่อยไว้ สุดท้ายพวกเขาจะรับสารภาพเอง หลังจากตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาในโลกออนไลน์ ให้ความสนใจถึงกรณีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโม นิดา ที่พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยา หลังไปดินเนอร์ร่วมกับกลุ่มเพื่อนรวม 6 คน ซึ่งนอกจากปริศนาการเสียชีวิตที่สังคมยังตั้งคำถามในประเด็นต่างๆกันมากมายแล้ว ยังมีบางส่วนที่เชื่อมโยงกับกรณีความเชื่อส่วนบุคคล อาทิ การทำพิธีทางไสยศาสตร์ก่อนจะพบร่างของแตงโม ไปจนถึงการย้อนดูคำทำนายของหมอปลาย หมอดูสาวร่างทรงคนดัง ที่เคยให้สัมภาษณ์กับข่าวช่อง 8 เผยแพร่เมื่อวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมา เป็นคลิปที่หมอปลาย ได้ทำนาย 3 เดือนเกิดที่ควรระวัง มีเดือนไหนบ้าง และมีวิธีแก้ไขอย่างไร โดยในช่วงหนึ่งของรายการหมอปลาย ได้เปิดเผยคำทำนายว่า ในปี 2565 ในเดือนเกิดที่ต้องระวังเป็นพิเศษ หนึ่งในนั้นคือ ผู้ที่เกิดในเดือนกันยายน ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ การเดินทางไกล หรือผู้ที่ต้องเดินทางโดยการใช้เรือเป็นหลัก อยู่บนน้ำเป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆ หากหลีกเลี่ยงได้ อยากให้หลีกเลี่ยง ล่าสุดเมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาหมอปลาย มาร่วมเป็นแขกรับเชิญในรายการแฉ ร่วมกับหมอของขวัญร่วมสนทนา ถึงประเด็นร้อนกรณีการเสียชีวิตของแตงโม รวมถึงพิรุธของกลุ่มเพื่อน และข้อกังขามากมาย ที่สังคมยังคงตั้งข้อสงสัย โดยมีช่วงหนึ่งของรายการที่หมอปลายได้พูดว่า หนูบอกก่อนเรื่องนี้ยังไงพี่โม ไม่ปล่อยไว้แน่นอน โดนแน่ ไม่นานนี้หรอกค่ะ ยังไงก็โดนแน่ๆ เร็วกว่าที่ทุกคนคิดไว้เยอะด้วย เดี๋ยวเขาทนไม่ได้ เขาต้องสารภาพเองค่ะ เขาต้องโดนพี่โมบีบ พี่เขาเสียใจมากๆ เราต้องได้รู้กันแน่นอน ยังไงยังไง ความจริงต้องปรากฏค่ะ ไม่ต้องกังวล คลิปนี้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ ที่มีคนตัดเป็นคลิปสั้นๆ และแชร์กันต่อในทวิตเตอร์หลายต่อหลายครั้ง นอกจากนี้ยังมีการย้อนคำสัมภาษณ์ในสื่อต่างๆ ที่หมอปลายเคยได้ทายเหตุการณ์ในปี 2565 เอาไว้หลายกรณี ทั้งเรื่องการสูญเสียคนที่มีอาการซึมเศร้า คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับงาน การเงิน รวมทั้งกรณีที่บอกว่า ในปี 2565 จะมีประเด็นที่ทำให้คนไทยตกตะลึงอีกไหม ซึ่งหมอปลายบอกว่าเรื่องมาแรงเกี่ยวกับผลไม้โดยเฉพาะแตงโมจะมาแรงมากๆ สรยุทธเผยนักข่าวเห็นจ๊อบแกงเพื่อนแตงโมมีแผลช้ำรอยข่วน พอถามก็สั่งให้ลบภาพ งานนี้กลายเป็นประเด็นร้อนอีกหนึ่งประเด็น เมื่อคุณสรยุทธสุทัศนจินดา และคุณไบรท์ พิชยทันจันพุทธเล่าข่าวคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม นิดาพัชรวีรพงศ์ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ โดยมีหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจอย่างมาก เป็นเรื่องของจ๊อบหนึ่งในชายหนุ่มที่ขึ้นเรือสปีดโบ๊ทไปในวันเกิดเหตุ แล้วมีชาวเน็ตจับภาพหลังเกิดเหตุที่เห็นว่าเจ้าตัวใส่เสื้อที่มีรอยขาดที่ไหล่ จนเกิดการตั้งข้อสันนิษฐานมากมาย ว่าการล่องเรือไปดินเนอร์หรูไม่น่าจะมีใครใส่เสื้อขาดไป อาจจะขาดจากเหตุการณ์ในตอนเกิดเหตุหรือไม่ ไปจนถึงว่าอาจเกิดการต่อสู้ทำร้ายร่างกาย จนทำให้เสื้อขาดหรือไม่อย่างไร โดยจ๊อบได้มาที่อาคารมาลีนนท์พร้อมกับไฮโซปอกระติกและแซน เพื่อพูดคุยในรายการโหนกระแสโดยเจ้าตัว ได้เอาเสื้อที่ใส่ในวันดังกล่าวมาโชว์ในรายการด้วย อย่างไรก็ตามหลังการออกอากาศสดในรายการโหนกระแสทีมข่าวรายการเรื่องเล่าเช้านี้ได้ขอสัมภาษณ์จ๊อบที่หน้าสตูดิโอภายในอาคารมาลีนนท์แต่ปรากฏว่าในระหว่างการสัมภาษณ์นักข่าวสังเกตเห็นรอยช้ำขนาดเท่าลูกมะนาวที่บริเวณใต้รักแร้ขวาเยื้องไปทางด้านหลัง นอกจากนี้ยังเห็นรอยแผลข่วนที่เริ่มตกสะเก็ดแล้วที่บริเวณข้อศอกข้างซ้ายและมีรอยข่วนแดง บริเวณลำคอ นักข่าวจึงถามถึงที่มาของรอยแผลและรอยฟกช้ำเหล่านี้ จ๊อบบอกว่าเพิ่งจะเห็นรอยช้ำนี้ตอนที่นักข่าวถาม คิดว่าเป็นรอยที่เกิดจากการล้มบนเรือในตอนที่ขับเรือตามหาแตงโม หลังจากที่เจ้าตัวตกน้ำไปแล้วแต่เมื่อนักข่าวซักต่อว่าล้มตรงไหนบนเรือ ล้มไปโดนอะไรมา เจ้าตัวก็เริ่มออกอาการฉุนเฉียวและบอกว่าถามแบบนี้ผมไม่โอเคเลย จากนั้นจ๊อบได้เดินไปหาไฮโซปอเพื่อแจ้งว่าไม่สบายใจที่ถูกถามเรื่องแผล ต่อมาไฮโซปอได้เดินมาคุยกับนักข่าวว่า ขอให้ลบคลิป ภาพ และเสียงสัมภาษณ์ที่เพิ่งอัดไปเมื่อสักครู่นี้ โดยไม่ใช่ลบเฉยๆแต่ขอให้ฟอร์แมตหรือล้างข้อมูลในการ์ดความจำของกล้องไปเลย เพราะจ๊อบไม่สบายใจ นักข่าวพยายามจะบอกว่าถ้าไม่มีอะไรก็ไม่น่าจะมีปัญหาทำไมจะต้องลบด้วย ซึ่งไฮโซปอยืนยันว่าต้องลบเท่านั้น เพราะไม่อยากให้เป็นประเด็นอีก และยืนดูจนกว่าช่างภาพจะยอมลบ ถ้าไม่ลบจะเอาการ์ดไป โดยเหตุการณ์นี้มีคนหน้าสตูดิโอเป็นพยานอยู่หลายคน